สี่หมื่นหกพัน ผู้ติดตาม สี่หมื่นหกพัน โอ้โห แล้วคลิปผมทั้งนั้น เดี๋ยวนะ คลิปล่าสุด นี่ก็เพิ่งลงไปเมื่อวันซืนในคลิปนี้ แค่ไม่กี่วัน มีคนติดตามถึง สี่หมื่น จะดีใจดีไหม คือมันไม่ใช่ช่องผมนะฮะ ไม่รู้ว่าใคร เอ่อ เรียกว่าเป็นการดูดคลิปจาก YouTube ไปลง TikTok ทั้งคลิปเลย คือล่าสุดก็เพิ่งลงไปเนี่ย จิวก็ยังมีเลยนะฮะ จิวเพิ่งลงไม่กี่วัน หกพัน กว่าคน คนดู อือหือ นี่แบบดูดมาทั้งคลิป นี่ก็คลิปล่าสุดที่เพิ่งลงวันนี้นะครับ เพิ่งลงไปเมื่อเช้า <laughs> พี่แกดูดเร็วมาก คืออ่ะเป็นการ react คลิปตัวเองที่ลงไว้ใน YouTube ผ่านทาง TikTok อีกทีนึงนะฮะ
แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า
กระโดดอะไรเรา อ่ะนี่
นี่ไม่ใช่ simulator
นี่ไม่ใช่เขาผมนะฮะ
ทำด้วยหัวใจนะจ๊ะ
ไม่ได้ทำเองด้วย
Private Server ฟรีนะฮะ
โอ้โหเสียงหล่อจริงๆ
เซิร์ฟวี ไอพี ฟรีนะครับ เอ้ย อันนี้มันเป็นเทรนด์หรือเปล่าตอนนี้
คือมันแล้วแต่ช่วงนะบางทีแบบเพิ่งตื่นนอนเสียงก็จะอีกแบบหนึ่ง
เปิดให้เล่นเซิร์ฟวี ไอ พีฟรีเนี่ย ผมสร้างเรียบร้อยแล้ว
กินข้าวเสร็จก็จะเสียงอีกแบบหนึ่งนะฮะ คลิปที่สองนะครับ
เอาละครับวันนี้นะฮะผมได้รับหน้าที่มาเป็น
อันนี้น่าจะหลายวันมาแล้ว คือเขาไม่ได้ดูดแบบเรียงวันมากันใช่ไหมแล้วแต่อารมณ์
ทหารนะครับหน่วยรบในสงคราม นี่สงครามอะไรเนี่ย ฝ่ายข้าศึกรู้สึกว่าจะมีกันเยอะมาก
คือต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันไม่ใช่เขาผมนะฮะนี่คือกำลังดูว่า
ไม่ได้ ตอนนี้เพื่อนกำลังเข้าไปลุย เพื่อนรอด้วย
เพื่อนรอด้วยดิ
ถือมีด
โอ้อันนี้คนไลค์ก็ต้องร้อยกว่าเลยนะมีคอมเมนต์แต่ผมเปิดดูไม่ได้
มาวันนี้นะครับกลับมาเป็นช่างทาสีกันต่อนะฮะ
ผมไม่มี account TikTok ไง
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครนะครับ เปลี่ยนจากตัวละครชายมาเป็นตัวละครหญิงบ้างนะฮะ
อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อวานนะฮะ
ผมมันมีทรงผมให้เลือก
เพิ่งกลับมาเล่นนะครับเพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้
ไม่เยอะ ไม่แน่ใจว่าต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่านะฮะ
และชอบมากด้วยกว่าจะซ้อมเล่นเกมนี้ได้
วันนี้มาพร้อมปืนคู่นะครับ
ใช่ปืนคู่นะฮะอันนี้
คือจากที่ซ้อมมาก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะครับ
เออซ้อมประมาณสิบห้านาที
คือมันต้องยิงโดนเยอะๆถึงจะ
แต่เดี๋ยวก่อน
รู้เรื่องนะฮะ
พอยหลักของผมเนี่ยคือจะบอกว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ช่องที่ผมทำนะฮะ
เจอกันเนี่ยสู้กัน น่าจะเหมาะกับการทาสีมากกว่าใช่ไหม
คลิปทุกคลิปที่ลงเนี่ยมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะครับ
แต่มันก็อดไม่ได้นะเกมนี้นั่นไงข้างล่าง วิ่งกันอยู่
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเขา
คนอยู่ฮะตรงนี้
เรียกง่ายๆว่า Copy ไปนะฮะ
เออ
ดูดคลิปไปเลย ไปลงใน TikTok นะครับ
เห็นได้ไง
รู้สึกว่าจะมีเป็นชื่อช่องผมเนี่ยที่ลงเป็นคลิปอยู่
เจออเวนเจอร์อีกแล้ว
สองสามอันแต่ว่า
คือต้องบอกนะว่าเกมนี้อเวนเจอร์เยอะมาก
ในเว็บนี้มัน search ไม่ได้นะครับ มันต้อง search ในแอป
เขาเล่นกันยังไงแบบหันซ้ายหันขวาแบบ
เดี๋ยวผมจะทำการ report นะฮะต้องสร้าง
เนี่ยเนี่ยดูดูดูเห็นไหม
Account ก่อนใช่ไหมเนี่ย ถึงจะ report ได้
เวลาผมจะเอียงทีนึงคือแบบ
โอ้โห ใช้กันหมดแล้วใช่ไหม Thanks for watching เนี่ย <laughs> ไม่หลงเหลือได้เลย อันนี้น่าจะยังไม่ใช้แน่นอน not thanks for watching ไม่ใช่ thanks for watching แต่ว่าเป็น thanks for watching ตัวจริง <laughs> งงไหม นี่คือ channel ผมที่เพิ่งสร้างนะฮะ ไม่ใช่ channel ช่องเออหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ เป็นบัญชี TikTok ที่ผมเพิ่งสร้างนะครับ มีแค่อันนี้อันเดียวนะฮะ จะทำการ เอ่อ ไปไหนละ search ใหม่อีก โอ้ นี่คือ Account ผมมี Account เดียวนะฮะ not thanks for watching นะครับ ข้างล่างก็เป็น thanks for watching ปกติ คือ Account นี้ Account เดียวนะฮะ ที่อยู่บน TikTok อันอื่นไม่ใช่นะครับ ต่อไปนะฮะ จัดการรายงานเจ้าช่องนี้นะครับ ที่ดูดคลิปมาแอบอ้างเป็นคนอื่นนะฮะ ผู้มีชื่อเสียง <laughs> ไม่น่าจะใช่ผม ฉันเฉยๆ อ่ะ รบกวนเพื่อนๆนะฮะที่ใครที่มี Account TikTok นะครับ จัดการรายงาน Channel นี้ให้หน่อยนะ เพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปอยู่บน YouTube นะครับ หรือว่า TikTok นะครับ ถ้าเกิดคุณดูอยู่นะฮะ Channel นี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ของผมมีอันเดียวนะที่ชื่อว่า not thanks for watching นะครับ ชื่อข้างล่างคือ thanks for watching นะฮะ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ใครเห็น Channel ที่เป็นชื่อนี้แล้วก็เอาคลิปจาก YouTube มาลงนะครับ ยังไงก็กด report กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ผมนะครับ เป็นคนอื่นแอบอ้างมานะฮะ โอ้โห คอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ คิดว่าเป็นผมหมดเลย มันไม่ใช่นะฮะ คนอื่นดูดคลิปมานะครับ ซึ่งเป็นคลิปของผม ต้องรายงานนะฮะ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีบัญชี TikTok อยู่นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆที่คอมเมนต์อยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่คืออุปสรรคแรกที่เธอต้องผ่านครับ
ช่วยกัน report กันหน่อยแล้วกันนะฮะ ทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องอื่นที่
ผู้ที่ได้คิวเข้าเส้นชัย
แอบอ้างหรือว่าดูดคลิปจาก YouTube มาลงที่นี่นะฮะ
แม้ว่าตัวเขา
คลิปมีแค่บน YouTube เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นบน TikTok เนี่ยคือไม่ใช่ผมนะฮะ ไม่ได้ลงคลิปแบบอย่างนี้แน่นอน โอ้ ต้อง report ฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ หวังว่า TikTok จะลบให้นะ